และไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับขอบคุณลุงคำล่านะครับผม ขอบคุณคุณนกเอี้ยงนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณคุณพึ่งครับผม ขอบคุณพี่อามาพรนะครับ ไม้มงคลนะครับ ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับผม ไทยบ้านเลี้ยงเป็ดมาทั้ง3บ้านเลยขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มาส่งกำลังใจนะครับ บุญกฐินค่ะเมื่อวานอ๋อเมื่อวานบุญกฐิน คุณลี FC 2ก้อนะครับขอบคุณมากๆนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับสู่บ้านสนธยานะครับ ขอบคุณคุณลีนะครับผม FC 2ก้อ Channel นะครับผมที่มาเป็นกำลังใจนะครับ กินด้วยครับมามามาครับผม ต้มไส้หมูครับ ต้มไส้หมูต้มไส้หมูเปิดไฟหลอดอันเนี่ย ทั้งหัว สองก้อ Channel นะครับ มากินด้วยกันครับผมมากินน้ำกันครับนี่ข้าวเช้าด้วยครับนี่ ข้าวเช้าข้าวเช้า
พาวัดป่าวันหยุด กินมาเลยเตีย
<laughs> พาวัดป่าอันวะ มื้อแรกกินขนม
กินมาเลยเตียแล้ววันหยุด
มื้อแรกกินขนมเส้นเด้
น้ำเสีย
ไปหาปลาเด้อผู้ใดว่าไปหาปลา
ขังไว้แล้ววะสิ ขังกันไว้แล้วไปแอปใดก็ได้แอปนั่นแหละเตีย
แซ่บหลายแซ่บหลายมากครับผมมามามา
ขังไว้ที่กระป๋อง
บอกไปว่านปลาเด้อแต่ว่ามื้อนี้น้ำขึ้นสูงนะมื้อนี้น้ำขึ้นสูงมากเลย สวัสดีครับพี่แนนนะครับสองก้อทักทายนะครับผม ขอบคุณสองก้อมากๆนะครับที่มาส่งกำลังใจนะขอบคุณมากๆวันนี้วันหยุดครับสองก้อได้ไส้หมูมาต้มนะครับ ต้มไส้หมูนะครับ เปลี่ยนจากข้าวกล่องนิดนึง ถ้าบ้านเลี้ยงเป็ดจะขึ้นจากม่วงครับผม ขึ้นต่อจากผมเลยไหมหรือว่ายังไงครับ อีกหน่อยผมก็ลงแล้วครับผม สองก้อผ่านหรือยังสองก้อนะครับคุณแนน FC แต่บ้านเลี้ยงเป็ดถ้าก็ถามนะครับ น่าจะผ่านแล้วมั้งครับผม เพราะว่านานแล้วนะ เพราะสองก้อเนี่ยผมก็ไปหาสองครั้งสามครั้งอยู่นะครับ นานแล้วน่าจะผ่านนั่นแหละ ไปหาปลา มันหนาวก็จะบ่ไปลงน้ำนะครับ ได้ยินข่าวว่าสิไปหาปลากระป๋องว่าซั่นว่า <laughs> มื้อนั้นอยู่ทะเลคลิปนั้น วานห่าวมาบ่ทันได้สุดนั่น พันกว่าไปได้โอมันนะ พันกว่าวิวบ่ได้โอม แบบคนรุ่นนะบ่ห่าวบ่ทันได้สุดแต่คนมันก็ลุ้นเบิ่งปลาเนาะ
อย่าเพิ่งท้อนะ <laughs> คนเบิ่งบ่หลายเลยผม <laughs> แชร์บ่เป็นวะ
อันใด
ถ่ายใน TikTok
แชร์ไปไส
แชร์ออกมาใน หม้องของอื่นนะ
Facebook ใน Facebook มันก็มีรูปแชร์อยู่เดะล่ะ มีตัวลูกศรยาวๆแหม นั่นล่ะของแท้
มันเข้ากันอยู่แต่ว่ามัน ถ่าย มันหมุนกล้องมันก็เลยเวียนหัว
บ่ แม่นๆคุณแน่น ถ้าบ้านหลังเป็นคลิปหาปลานี่ปังเลยครับผมคลิปหาปลาปังอยู่ แต่ว่าคนไปหาเนี่ยบ่อยากลงเตียง <laughs> คนไปหาบ่อยากลงเตียงครับผม บ่หันนี่น้ำปูน้ำขึ้นบ่คักเลยออกตอนออกไปน้ำมีเลย เลี้ยงศอกเดียวไหม สิท่วมร่องไหมป๊าดขึ้นสูงคัก น้ำขึ้นสูงคักเลยน้ำ คนไปหาปลาเราไม่อยากไปครับผม คนไปหาปลานี่ไม่อยากไปนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับหมานๆด้วยครับบ่าวไทยบ้านครับผมหมานๆครับผมขายดีขายเมิดครับผม ขายดีขายเมิดขอบคุณมากๆครับผม ผมก็สิลงไลฟ์พอดีครับผมก็จะลงไลฟ์พอดีนะครับผม
สิไปว่านเอานางเงือกอยู่ทะเล
วันนั้นเงือก
<laughs>
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณคุณแนนไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับ